มาแล้วครับเด็กๆครับตามคำเรียกร้องครับเกี่ยวกับโจทย์ในเรื่องของเศษครับที่เป็นการหาครนครับโอเคครับเด็กๆครับวันนี้พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณในช่วงของ Math tricks คณิตคิดวันละ1ข้อ วันนี้ครับเป็นข้อที่ 75 ครับเด็กๆครับเป็นโจทย์อย่างที่เกริ่นนำไปเมื่อตะกี้นะครับเป็นโจทย์ที่มีเศษครับแต่เป็นเศษที่จะเป็นหรมหรือครนเนี่ยเราดูตรงไหนครับเด็กๆนะครับมาดูกันเลยครับวันนี้ครับ keyword ที่จะเป็นคนบอกเราว่าข้อนี้เป็นการหาหรมหรือครนก็คือมีคำว่าน้อยที่สุดครับเพราะนั้นน้อยที่สุดต้องเป็นอะไรครับครนคูณร่วมน้อยครับแถมยังไม่พอครับมีคำว่าอะไรครับ มีเศษครับเด็กๆครับเพราะนั้นกรณีนี้ถ้าเป็นการหาครนและมีเศษครับเราจะใช้เทคนิคนี้เลยครับ ไปดูกันเลยครับเด็กๆครับในกรณีที่ มีเศษนะครับ เราจะใช้วิธีการ หาครนเลยหา ครนก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นคำตอบที่ได้ครับเอาไปบวกกับเศษครับ เราก็จะได้ คำตอบเลยครับแค่นี้เองครับเพราะนั้นก็จะตรงข้ามกับหรมในคลิปที่แล้วใช่ไหมครับวันนี้ครับ ได้เศษเท่าไหร่นะครับเอาไปหาครนก่อน พอได้ปุ๊บค่อยไปหา บวกกับเศษครับกลายเป็นคำตอบที่โจทย์ต้องการเลยนะครับอันนี้คือกรณีที่โจทย์นั้นมีเศษนะครับเอาละครับเด็กๆครับเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อนี้นะครับจงหาจำนวนที่น้อยที่สุดครับเป็นครนครับ เมื่อเอา6 8และ10ไปหาร แล้วจะเหลือเศษ3ทุกจำนวนถามว่าจำนวนนั้นน่ะคืออะไรนั่นก็คือครับเราจะทำการหาครนก่อนนะครับแล้วได้คำตอบเท่าไหร่ไปบวกกับเศษที่เหลือกลายเป็นคำตอบก็คือจำนวนนั้นนั่นเองครับไปดูกันเลยครับเพราะฉะนั้นครับจะได้ดังนี้ครับเด็กๆครับเราจะหาครนนะครับ โดยใช้วิธีการหารสั้นกันแล้วกันนะครับหารสั้นนะครับปั๊บมานี่เลยครับเด็กๆครับครนของเราครับ ของทั้ง3จำนวนได้แก่6 8 10ครับการหาครนครับเอาจำนวนเฉพาะที่สามารถหารจำนวนนี้ได้มากที่สุดอาจจะเป็น3ตัวหรือว่า2ตัวก็แล้วแต่เพราะนั้นเราเลือกที่หารได้มากที่สุดคือหารได้3ตัวจำนวนเฉพาะนั้นได้แก่เลข2นั่นเองครับ นี่ครับเด็กๆ2ไปหาร6ได้3 2 4 8 2 50 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูต่อครับ 3 4 กับ5เนี่ยมีจำนวนที่หารนะครับทั้ง 3 ตัวได้มากที่สุดมีไหมปรากฏว่าไม่มีครับนอกจาก 1 ตัวเดียวนั้น เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องหาแล้วครับ จบแล้วครับตรงนี้ เพราะนั้นครนของเราที่เราเคยใช้เทคนิคนะครับ ถ้าเป็นหาหรมคำตอบเป็นตัว i ถ้าเป็นครนคำตอบเป็นตัวอะไรครับ ตัว L ใช่ไหมครับนี่ครับตัว L เอาทั้งหมดนี้มาคูณกันครับ กลายเป็นครนเพราะฉะนั้นนะครับเราได้นะครับครนนะครับที่เราต้องการหานะครับมีค่าเท่ากับนี่แหละครับคูณกันครับ2คูณ3คูณ4และก็คูณด้วย 5 เอาทั้งหมดนี้คูณกันนะครับ เพราะฉะนั้น3คูณ2นะครับได้6นะครับ6ก็คูณกับ5 4 20นะครับ6 2 12 เป็น120ครับแต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะครับคำตอบสุดท้ายอย่าลืมครับเราต้องเอาไปทำไมครับเด็กๆครับ ไปบวกกับเศษที่เหลือแล้วเราจึงจะได้คำตอบที่โจทย์ต้องการนั่นคือคำตอบจะมาแล้วครับเด็กๆครับจำนวนที่โจทย์ต้องการหานะครับจำนวนนั้นก็แล้วกันครับเท่ากับ120บวกกับเศษคือ3ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ123ครับนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เป็นโจทย์ที่นิยมออกข้อสอบนะครับเกี่ยวกับการมีเศษนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาครนก่อนแล้วก็เอาไปบวกกับเศษกลายเป็นคำตอบที่โจทย์ต้องการโอเคนะครับเด็กๆครับอย่าลืมครับแชร์ความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆของเราเราจะได้มาเก่งคณิตศาสตร์ด้วยกันนะครับเอาละเดี๋ยวไปเจอกันใน Math trick ต่อไปนะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ